นึกว่าแข็งไม่แข็ง
ผักบุ้งแฟมิลี่
ทุกคนคะ วันนี้คุณนายบุ้งนะคะ มีอะไรไม่รู้ตื่นเต้นมาอีกแล้ว แต่ต้องเป็นของกินแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าคุณนายบุ้งมีอะไรมารีวิวอีกแล้วนะคะ ไปดูค่ะ คุณนายบุ้งขาขยับมาตรงกลางได้ไหมคะ
นี่นะคะ เราต้องง้อพี่ชายเราซื้อสิ่งนี้ที่ฮิตใน TikTok ตอนนี้
ที่ฮิตใน TikTok ตอนนี้
อะไรคะ
สตรอเบอรี่
คุณนี่เป็นคน ไม่ตกเทรนเลยนะคะ คุณล้างมือหรือยังคะ
ล้างแล้วค่ะเมื่อกี้เตรียมพร้อมทุกอย่าง ตาย
อยากกินทุกอย่างเลยเราอะ อาบุ้งจะตังค์ให้พี่ไปกี่บาท
100เท่าไหร่ก็ไม่รู้
โอ้โหเธอนี่กินของ
มาเราขอกินสตรอเบอรี่ตัวเด็ดก่อน
สิ
ยิง
ผมเธอเหมือนผู้ชายมากไม่น่ารู้นะทักว่าเป็นผู้ชาย
ทำไมอ่ะ
ถ้าเธอมัดผมนี่คือไม่รอดเลยนะบุ้ง
แม่หนูไม่ได้เป็นผู้ชายหรือไง
ก็รู้นะทักเขาดูเป็นผู้ชายอะ
แม่อะ เมื่อกี้ไม่อร่อยตอนนี้มันอร่อยมาก เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากเลยอะ
ดังมากแผลบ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 
นี่ โยเกิร์ตเราเคยกินละ กินจนหมดเลยในอะไรนะแม่
ในซีเรียล
มีโยเกิร์ตนิดเดียวกินหมดเลยไม่แบ่งใครกินเลยแต่เรามีกินก้อนเล็กอันนี้ก้อนใหญ่อ่ะ มันต้องอร่อยแน่เลย ทำไมแปลกๆ นึกว่าแข็งไม่แข็ง รอให้คุณแม่ชิม
ทุกคน ตามแม่แล้วแม่จะชิม แม่จะเอาอันโบ้นี่ได้ไหม
ได้เอาเลยเอาเลย
อืม
ให้ลองกินแบบโยเกิร์ตสิ นี่แม่จะกินสีอะไร
พี่ยังกินสีอะไร
ม่วงกับชมพู
แม่กินสีขาว
โอเค
นี่นะ
เอาเลย อร่อยไหม
ไม่มีรสชาติ
เอา
กินสีม่วงของบุ้งดิ
ได้ชิมเลย สีม่วงอร่อยนะ
ถ้าเราได้มาแล้วเราควรจะกินโยเกิร์ตก่อน
ทำไม
เพราะว่า โยเกิร์ตรสชาติมันอ่อนกว่าสตรอเบอรี่ไง
อืม
สตรอเบอรี่มันเปรี้ยวใช่ไหม
อือฮึ
มันเปรี้ยว พอเรามากินโยเกิร์ตมันจะจืดทันที
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราต้องกินของจืดก่อน แม่จะชิมสีชมพู สีชมพูน่าจะโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่เหมือนกัน
ตากล้องน้ำลายไหล
อร่อยมาก ชิมอีกอันหนึ่ง
นี่ ไปเลย
อร่อยมาก กินของฟรีของลูก อร่อยเวอร์
ของฟรีมักอร่อยตลอดเลยค่ะทุกคน โอเค
เราจะขโมยของผักบุ้งละ
เราจะขโมยของผักบุ้งละเราจะขโมยของผักบุ้งละ
ไม่
เราจะกิน
ไม่
ขโมย
ไม่ ไม่ได้เลยนะคะ
ก็วันนี้ให้ผักบุ้งไปตากล้องบ้างไง
ไม่เอามา เอามาเอามา
มา
คุณแม่กินชิ้นที่บุ้งจองไปละไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ยังมีสตรอเบอรี่จิ๋ว สตรอเบอรี่จิ๋ว แต่เห็นเขาบอก หมอชิมอยู่ไหน
พอชิมในคลิปนี้ร้องไห้เลย
เห็นเขา <laughs> บอกว่ากินกับนมแล้วอร่อยเดี๋ยววันหลังเราจะกินกับนมให้ดู
ให้กี่คะแนน
5 เต็ม 10
5 เต็ม 10
เอ้ย ไม่ใช่เออเดี๋ยว
สู้ขนุนอบไม่ได้หรอ
7 เต็ม 10ไปเลยขนมอบนี่10 เต็ม 10
โอเคบ๊ายบายค่ะ
บายเพราะรสชาติอันนี้มันเปรี้ยว